สวัสดีครับ พบกันในคลิปของการออกรายงานผลการปฏิบัติราชการประจำปีของหน่วยงานสังกัดกรุงเทพมหานครประจำปี 2568 ครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นการอธิบายว่าในการรายงานผลในแต่ละเดือนนะครับของหน่วยงานเนี่ยนะครับจะต้องดำเนินการอย่างไรนะครับ ในขั้นตอนแรกเนี่ยสิ่งที่จะต้องเป็นสาระสำคัญก็คือจะต้องเข้าสู่เมนูของการล็อกอิน เพื่อตรวจสอบสิทธิ์การใช้งานนะครับ ก็เข้าไปที่เมนูเข้าสู่ระบบครับ หลังจากเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วเนี่ยครับ ตัวระบบเองก็จะทำการตรวจสอบสิทธิ์ว่าเราเป็นผู้ที่จะมีสิทธิ์ในการรายงาน โครงการหรือว่าตัวชี้วัดไหมนะครับ
การรายงานผลการปฏิบัติราชการของหน่วยงานในสังกัดกรุงเทพมหานครปี 2568 ครับ ผ่านระบบ BMA Policy tracking นะครับ สำหรับหน้าจอในปี 2568 ครับมีการปรับเปลี่ยนเพื่อที่จะให้แสดงข้อมูลได้กระชับ และก็ มีข้อมูลที่ตอบ ผู้ใช้งานมากขึ้นนะครับ โดย ในการปรับ เมนูนะครับ มีการปรับเมนูในส่วนของ ตัวแดชบอร์ดนะครับ ผู้ใช้งานสามารถที่จะแสดงข้อมูลในปี 2567 และ 2568 ที่เป็นเป้าหมายเร่งด่วนนะครับ แยกกันนะครับ แล้วก็มีการแสดงเมนูอื่นๆนะครับ ที่เป็น ในเรื่องของแดชบอร์ดตั้งแต่เมนูที่ 1.1 นะครับ แล้วก็ถึงเมนูที่แสดงข้อมูลผลงานแยกหน่วยงานนะครับ ในส่วนที่2ครับเมนูของการระบบบริหารยุทธศาสตร์นะครับ ก็จะเชื่อมโยงไปในระบบของการจัดทำแผนปีนะครับ 2569 นะครับ ซึ่งเดือนมกราคมเราก็จะมีการ เข้าสู่ กระบวนการจัดทำแผนปี 2570 ของกรุงเทพมหานครนะครับ ในเมนูส่วนที่เป็นข้อมูล 2567 นะครับ เป็นเมนูที่ใช้ในการติดตาม ความคืบหน้าของงานนะครับ ท่านสามารถที่จะเปิดดูข้อมูลได้นะครับ เป็นระบบ ติดตามตรวจสอบความคืบหน้าของงาน ซึ่งมีการนำเสนอท่านไปแล้วนะครับ ในส่วนของตัวระบบงานนะครับ สำหรับเมนูที่อื่นๆนะครับ เราสามารถที่จะดูข้อมูลย้อนหลังปี 2560 ถึง 2566 ได้นะครับ ผ่านระบบ BMA Monitor นะครับ ครับในส่วนนี้ก็จะเป็นข้อมูลเดิมของปี ตามแผนปฏิบัติราชการกรุงเทพมหานครปี 2560 ถึง 2566 ครับ สำหรับคู่มือครับก็จะมีเรื่องของคลิปและก็มีการกำหนดเป้าหมายเร่งด่วนนะครับเป็นงานปี 2568 นะครับแล้วก็ Action Plan ต่างๆที่เคยนำเสนอไปแล้วครับ หน้าจอของ 2568 ปรับเปลี่ยนนิดหน่อยครับในเรื่องของ เรายกยุทธศาสตร์9ด้าน9ดีของกรุงเทพมหานครขึ้นมาเป็นส่วนแรกนะครับในส่วนที่ 2 ก็จะเป็นโครงการที่ดำเนินการในปี 2566 67 นะครับ 68 นะครับที่อยู่ใน กระบวนการจัดทำแผนปฏิบัติราชการของกรุงเทพมหานครครับ ส่วนถัดมาครับมีการย่อข้อมูลในส่วนที่เป็นไฮไลท์นะครับให้ มีความกระชับมากขึ้นนะครับเป็นแดชบอร์ดแล้วก็เป็น รายงานในระบบงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับตัวชี้วัดของกรุงเทพมหานครนะครับ ในส่วนถัดมาครับเป็นเรื่องของตัว 32 พลัสนะครับเป็นเรื่องของการขับเคลื่อนงานตามนโยบาย 2568 ของกรุงเทพมหานครซึ่งมี 32 เรื่อง 54 รายการนะครับ สำหรับการรายงานครับความคืบหน้าของโครงการกิจกรรมปี 2568 ครับผู้ใช้งานจะต้องเข้าสู่ระบบก่อนนะครับ กรอก username password ครับ ในส่วนของผู้ใช้งานนะครับ แล้วก็ล็อกอินเข้าสู่ระบบ นะครับ เมื่อเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วนะครับตัวระบบเองจะเปิดเมนู นะครับขึ้นมาให้นะครับส่วนของเมนู ก็จะย้ายการทำงานไปอยู่ที่ เมนูด้านบน นะครับอยู่ด้านบนของหน้าจอของท่านเป็นเมนูโครงการท่านไปที่เมนูที่ 2.1 นะครับหรือ ถ้าท่านยังไม่คุ้นเคยครับมาดูที่เมนูที่ 2.1 ที่อยู่ฝั่งทางซ้ายมือก็ได้นะครับ ก็จะเป็นเมนูบันทึกโครงการนะครับที่อยู่ส่วนนี้นะครับ อันนี้ผมพาท่านเข้าไปที่เมนู รายงานนะครับหรือว่าสร้างโครงการ 2.1 ก็ได้ครับท่านมาที่เมนู นะครับ ที่เมนู 2.1 เป็นเมนูหลักในการทำงานนะครับเรา จะเห็นโครงการกิจกรรมของหน่วยงานของเราทั้งหมดถ้าเรามีการ ล็อกอินเข้าสู่ระบบนะครับ เราลองค้นหาโครงการที่เป็นนะครับติดตามคำรับรองนะครับ หรือไม่เราก็คีย์คำค้นนะครับ2568เข้าไป นะครับ ถ้าเรารู้ชื่อโครงของเรานะครับ ในการรายงานครับมี2ส่วนครับท่านสามารถที่มาที่ปุ่มรายงานนี้เลยก็ได้นะครับหรือท่านจะเข้าที่ปุ่มโครงการนี้ก็ได้นะครับ ลองคลิกไปที่โครงการก็ได้ครับท่านจะเห็นเมนู นะครับ ในขั้นตอนในการรายงานความคืบหน้าของโครงการนะครับเราคลิกไปที่ นะครับรายละเอียดโครงการ นะครับคลิกรายละเอียดของโครงการเราจะเห็นว่าโครงการของเรามี รายละเอียดต่างๆนะครับพอคลิกมาที่ตรง KR เราจะเห็น KR นะครับการรายงาน ที่เกี่ยวข้องนะครับ Key Result ที่เกี่ยวข้องกับโครงการของเราซึ่งในนี้มี2ตัวนะครับ คลิกมาที่ขั้นตอนครับเราก็จะเห็นขั้นตอนการทำงาน นะครับในการรายงานความคืบหน้าของ KR ครับตาม ในขั้นตอนที่4ของกรุงเทพมหานครนะครับในปี 2568 นะครับซึ่งจะนำเรียนท่าน เป็นในคลิปนี้เนี่ยนะครับหลักๆก็มาที่ KR ครับพอท่านเห็น KR ของโครงการที่ปรากฏอยู่นะครับท่านก็ ถ้าท่านต้องการรายงานความคืบหน้าของ ตัว Key Result หรือ KR ตัวไหนนี่นะครับท่านคลิกไปที่เครื่องหมาย นะครับบวกข้างหน้าตัวชื่อนะครับ ตัวระบบก็จะเปิดแบบฟอร์มรายงานขึ้นมาให้นะครับ รายงานนะครับก็ ถ้ามีการรายงานแล้วระบบจะแสดงข้อมูลในส่วนนี้ถ้ายังไม่มีการรายงานครับ ท่านก็ต้องบันทึกข้อมูลนะครับอย่างที่นำเรียนคือ ปุ่มที่เป็นดอกจันสีแดงเป็นตัวบังคับให้เราจะต้อง รายงานข้อมูลตัวเลขเข้าไปนะครับอันนี้สมมติว่าเราผลการดำเนินงานนะครับ ตัวชี้วัด ที่เป็นหน่วยงานจัดเก็บข้อมูลเป็นมาตรฐานเดียวกันนะครับในกิจกรรมที่เป็นติดตาม ประเมินผลการปฏิบัติการตามความรับรองเนี่ยนะครับ ในขั้นตอนนี้เราทำได้นะครับ สมมติ ยังเป็น 10% อยู่ นะครับความคืบหน้าของงานของเราเป็น 10% เพราะเราคิดเป็นร้อยละ 100 ของกระบวนงานนะครับ พอรายงานเป็น 10% แล้วรายละเอียดนะครับตรงนี้ก็จะเป็น รายละเอียดของงานที่เราคิดว่าเป็น 10% นะครับ ทีนี้เราก็พิมพ์รายละเอียดเข้าไปครับ ประสานหน่วยงานได้รวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวข้องเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็คือประสาน77 76 หน่วยงานของ กรุงเทพมหานครนะครับ ตรงนี้ก็อยู่ระหว่างนะครับอยู่ระหว่างการ ประมวลผลข้อมูล ในช่องถัดมาครับในกรณีที่ผลงานของท่านที่ท่านดำเนินการตรงนี้มีการลิงก์ไปที่เว็บไซต์นะครับอื่นๆที่เกี่ยวข้องกันนะครับ ท่านสามารถที่จะป้อน ลิงก์ของเว็บไซต์นะครับ Facebook YouTube หรือว่า TikTok นะครับที่เป็นลิงก์ได้หรือว่าในกรณีที่ท่านทำ Google My Map นะครับ ลงข้อมูลพิกัดแผนที่ใน Google Map เนี่ยนะครับจะสร้างเป็น My Map ของตัวเองนะครับสามารถที่จะลิงก์ให้ดูผลงานได้เช่นเดียวกันครับท่านสามารถที่จะเลือก นะครับตัว ข้อมูลนะครับหรือไฟล์เอกสารที่เกี่ยวข้องนะครับได้นะครับ อัปโหลดเข้ามาแล้วก็กดปุ่ม บันทึกครับ ถ้าข้อมูลถูกต้องครบถ้วนนี่นะครับตัวระบบเองจะมี รายการขึ้นมาให้ท่านเห็นนะครับแล้วก็ถ้าท่านมีการเชื่อมนะครับไปที่ เว็บไซต์ Facebook YouTube และก็ TikTok นะครับหรือแผนที่เนี่ย ก็สามารถที่จะกดดูข้อมูลตรงส่วนนี้ได้เลยนะครับในกรณีที่ท่านรายงานและผิดครับกดที่รูปดินสอหน้า รายงานของท่าน ตรงนี้ท่านประสานสมมติว่าเราต้องการแก้ไขนะครับเป็น ตรงนี้เป็น 15% ของงานนะครับ แก้เป็น 15% นะครับ ประสาน ทุกหน่วยงาน ทุกหน่วยงาน เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อรวบรวมข้อมูลเรียบร้อยแล้วอยู่ระหว่างการประมวลข้อมูลนะครับเราสามารถที่จะแก้ไขแล้วก็กดปุ่มบันทึกอีกครั้งนึง นะครับ ตรงส่วนนี้ก็จะเป็นการรายงานในกรณีที่เราต้องการรายงานตัวข้อมูลที่2นะครับ ตัว OKR ที่2ก็เลือกตัว OKR ถัดไปครับก็ บันทึกนะครับ ตัวผลงานนะครับร้อยละความสำเร็จของการก่อหนี้ผูกพันอันนี้เป็น0อยู่ครับ ก็เป็น0ครับ อยู่ระหว่าง จัดทำ อยู่ระหว่าง เสนอ อนุมัติ โครงการ ที่เกี่ยวข้อง นะครับ อันนี้เช่นเดียวกันครับในกรณีที่เรามีเว็บไซต์มี Facebook YouTube TikTok และก็ MyMap นะครับ Google My Map ก็สามารถที่จะป้อนลิงก์ได้ครับเช่นสมมติว่าเราต้องการป้อนนะครับก็พิมพ์ URL นะครับใส่เข้าไป p:/s/ นะครับ สามารถป้อนข้อมูลที่เป็นลิงก์แบบนี้ได้เลยนะครับ กดปุ่มบันทึกครับ นะครับเราก็จะได้ขั้นตอนขึ้นมาอันนี้ไม่มีการแนบรูปครับก็จะเห็นข้อมูลนะครับ ในการรายงานความคืบหน้าของโครงการในขั้นตอนที่4ในความคืบหน้าของตัว KR และก็โครงการในขั้นตอนที่4ครับเราก็ ดำเนินการ ใน วิธีการด้วยวิธีการที่นำเสนอมาข้างต้นนี้นะครับเราก็จะเห็นข้อมูลนะครับ การไปใช้งานปกติแล้วก็กลับไปที่หน้าจอหลักนะครับ
สำหรับคลิปนี้นะครับที่อธิบายมาในส่วนของการรายงานผลเนี่ยนะครับ ก็จะเห็นว่าเป็นขั้นตอนที่จะ ทุกหน่วยงานจะต้องดำเนินการให้ ภายในแต่ละเดือนนะครับในภายในสิ้นเดือนนะครับ เพราะว่าระบบมีการตรวจสอบว่าท่านรายงานให้ถูกต้องครบถ้วนภายในเดือนนี้หรือไม่นะครับ แล้วก็จะเป็นเกณฑ์การให้คะแนนด้วยนะครับ ในปี 2568 นะครับ ความถูกต้องครบถ้วนของการบันทึกโครงการนะครับ การเชื่อม OKR นะครับ การสร้าง Action Plan และก็การรายงานผล เป็นส่วนประกอบของการคิดคะแนนการประเมินในปี 2568 ครับ มีเกณฑ์การให้คะแนนโดยสำนักยุทธศาสตร์จะต้องมีการตรวจสอบ นะครับอยู่นะครับ แล้วก็เป็นคะแนนที่จะต้องให้ท่านเนี่ย นะครับทุกหน่วยงานนี้ 5 คะแนนนะครับ ดังนั้น ฝากนำเรียนท่านผู้บริหารและก็ทุกท่านนะครับที่เกี่ยวข้องนะว่าจะต้องมีการดูแลตรวจสอบติดตามความคืบหน้า การดำเนินการทั้ง 4 ขั้นตอนของโครงการกิจกรรมในแผนปฏิบัติราชการของท่านเนี่ยให้ถูกต้องครบถ้วนด้วยนะครับ ทางสำนักยุทธศาสตร์และประเมินผลนะครับของกรุงเทพมหานครก็ขอขอบคุณ ผู้มีส่วนร่วมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ผู้บริหาร นะครับ ทุกท่านที่ช่วยกันรายงานความคืบหน้าการดำเนินงานตามนโยบายของท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับ ให้ประชาชนรับทราบ และก็สอดคล้องกับเกณฑ์การประเมินในปี 2568 นี้ครับ น่าจะพบกันอีกครั้งหนึ่งในภาพของการบันทึกและก็การจัดทำแผนปฏิบัติราชการของกรุงเทพมหานครในปี 2570 นะครับ ประมาณช่วงเดือนมีนาคม 2568 ครับ ก็จะมีการเพิ่มเติมในส่วนของ ตัวระบบให้สามารถที่จะจัดทำแผนในระบบอิเล็กทรอนิกส์ได้นะครับ เพื่ออำนวยความสะดวกให้ ผู้บริหารและประชาชนเนี่ย สามารถที่จะนำเสนอและก็มีส่วนร่วมในโครงการกิจกรรมต่างๆ ของกรุงเทพมหานครนะครับในปี 2570 ด้วยนะครับ ในลำดับถัดไปครับ ขอขอบคุณทุกท่านครับ ขอบคุณครับ